โทมัสสิเน่ มีควันด้วย ควันอยู่ไหนเอริกควัน ควัน <laughs> เอริกถ้าเอริกเป็นเด็กดีคุณแม่พามาใหม่แต่ถ้าเอริกดื้อนะจะเอานู่นเอานี่คุณแม่ไม่พามาแล้วนะ ไปวางครับปะแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวเราไปข้างนอกกันละปะ โอเค เก่งมาก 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 ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
I love Japanese.
วันนี้เราจะไปไหนกันครับ
ไปโทมัสตา
ไปบ้านโทมัสใช่ไหม Thomas Town กันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราจะต้องนั่งรถไฟไปที่สถานีชินมิซาโตะกันนะคะ เอริกนั่งหนึ่งชั่วโมงไหวไหม
รถไฟมาแล้ว
รถไฟมาแล้วเหรอครับ โอ้มาแล้วจริงๆด้วย อยู่หลังเส้นเหลืองนะเอริกนะโอเคเดี๋ยวเราขึ้นรถไฟไปเลย
เอ้ยก็สวัสดี
โอเคโอเค ให้คุณแม่นั่งใช่ไหมเอริกครับ เดี๋ยวเรานั่งไปประมาณชั่วโมงหนึ่งนะ นั่งไปนานนิดนึงเนาะ
เปลี่ยนรถไฟไหมคะ
เดี๋ยวเราเปลี่ยนสถานีแต่ตอนนี้ยังไม่เปลี่ยนนะคะ อะไรนะคะ
เอ้ยこのったことあるよ、新幹線のとみ。
ใช่เด็กเคยนั่งใช่ไหมรถไฟชินคังเซ็นโนโซมิ นั่งรอรถไฟต่อนะคะ เดี๋ยวเราต้องต่อไปอีกประมาณ ห้าหก สถานีนี่นะคะชานชาลานะคะ ถึงแล้วค่ะถึงสักทีปาเราไปละ
ごめんไปตรงไหน
นะ ไปตรงนี้ทางออกนิชินะคะ ทางออกเวสนะคะ เราจะไปที่ห้างลาลาพอร์ตนะคะ มันอยู่ในนั้นนะคะ เข้ามาถึงแล้วนะคะ ห้างลาลาพอร์ตนะคะ ตอนนี้ก็ถึงหน้าโทมัสแล้วนะคะ โอ้โหเด็ก
ไปค่ะน้อง
ตื่นเต้นมากตื่นเต้นมากรอก่อนรอก่อนเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ที่นี่นะคะค่าเข้าฟรีแต่ว่าเวลาเล่นเกมต่างๆนะคะ จะต้องเสียเงินนะคะ โดยการแลก coin เขาจะไม่รับเงินสดเราต้องไปซื้อ coin ก่อนนะคะ นี่นะคะ ต้องซื้อตรงนี้นะคะ เหรียญนะคะเอริกอยากไปเล่นแล้วไม่ไหวละเรามาซื้อเหรียญก่อนนะคะ ตรงนี้นะคะเอริกเอาไหนเอาสีไหนสีไหนคะก็ไหนนี่เซเดอร์
ที่อันนี้
สีนี้อะคะ โอเค นี่นะคะ ข้างในนี้นะคะ จะมี coin อยู่สิบเหรียญนะคะ ซึ่งสามารถเอาไปเล่นเกมได้นะคะ ก็จะคุ้มกว่าこれください
にせんさんびゃくえんでございます。
ตรงนี้นะคะ เป็นโซนขายป๊อปคอร์นนะคะ ถ้าสมมุติว่าซื้อเป็นเคสป๊อปคอร์นด้วยนะคะ สองพันสามร้อย เยนนะคะ เอ่อ มีรสคาราเมลกับรสเกลือนะคะ ถังป๊อปคอร์นนะคะอันนี้น่ารักมากเลยดู ถังป๊อปคอร์นอันนี้นะคะ มีรสวานิลาคาราเมลนะคะ รสเกลือ นะ ถ้าสมมุติว่า refill ก็สามร้อยห้าสิบเยน อะไรคะ อะไรคะ
登録しようか。
โอเค
登録したらいいよ。
ไอศครีมก็มีนะคะ นี่รสโซดารสช็อกโกแลตนะคะรสวานิลานะคะสามร้อยห้าสิบเยนเท่านั้นนะคะ อ่ะเอริกก่อนอื่นนะคะเอริกใส่นี้ไปใส่นี้นี่ อันนี้คุณแม่ซื้อให้ ขอบคุณหรือยังคะ
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวนะ
ข้างในมันจะมีเหรียญครับเนี่ยเดี๋ยวเอริกก็เวลาจะเล่นอะไรเอริกก็ต้องแกะเหรียญเอาให้เขานะคะโอเคไหม ไป เล่นอันไหนก่อนดีครับ โคเรนิสนะ เอาไหนครับ เอานี้บอกพี่เขาสองเหรียญหยิบให้พี่เขาแล้วสองเหรียญ
はい、ありがとう。にこ、いち、もういっこ。
ไว้ก่อนเด็กกี้เด้อ
これでいいよ。
กัมบะเด
あ、やったー、ありがとう。
โอเค ไอดอซอ ว้า บ๊ายบาย สนุกไหมดิ
次これ遊ぶ。
あ、いいよ。後で、これは後でね、後払いね。เอริกお靴脱いでเข้ามาแล้วนะคะ
脱げちゃったの。
อ๋อ
脱げちゃった。
เอาล่ะโซนนี้เป็นโซนที่แบบว่าเล่นลูกบอลนะคะสระบอลนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็มีสไลเดอร์และมีหลายอย่างเลยเด็กๆชอบมากเด็กอยากมาเล่นโซนนี้นะคะอ่ะสู้ๆกัมบะเรกัมบะเรอ๋อหออ๋อหออ๋อหอตั้งแต่มาญี่ปุ่นปีนเก่งขึ้นเยอะเลย อยู่เมืองไทยไม่ค่อยได้ปีน โอ้โห นี่ปีนจากชั้นล่างขึ้นมาชั้นบนเลยนะคะ เนี่ย ข้างบนยังมีอีก โอ้โห ปีนถึงข้างบนละ โอ้โห มาทางนี้แล้วครับ มาทางนี้แล้วไม่กลัวละ สมัยอยู่เมืองไทยกลัว ไม่กล้าปีน ตอนนี้เก่งแล้วนะ เอ๊ดี บ๊ายบาย <laughs> อ๋อฮะสนุกใหญ่เลยอาตมาเกียวสเกตเตเน่ อ่าตรงนี้ก็น่าสนุก ปุ๊บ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  <laughs> พีกาบูพีกาบู เอริกครับ เอริกครับเขาเขียนตรงนี้นะครับここから登らないでねอย่าปีนตรงนี้ เออ ดีมาก เอริกต้องไปปีนเริ่มจากตรงนู้นนะครับหาบอลไหมครับ อ้าว โอ้โห เขาเล่นรถไฟกันนะเอริก
อะไรไปตอนนี้
อยากไปเล่นตรงนั้นใช่ไหมงั้นต้องลงมาทางนี้ครับ อ่ะลงมาเข้าทางโน้น เข้าทางโน้นกัน ทางนี้ทางนี้ทางนี้ <laughs> อ่าเอริกหมุนไปแล้วหมุนแล้วหมุนเปลี่ยนเปลี่ยนเส้น เปลี่ยนสายใช่ไหมโอ้โห เปลี่ยนสายแล้ว อ่ะหล่นเลย อันนี้แบบแบบหมุนหมุนนะอันนี้มีรถเต็มเลย เป็นโทมัสหมดเลยนะคะ เด็กค่อยๆเลื่อนขบวนไปนะคะ อุ้ยชนกับเพื่อน ว้าว ไมเกเนอตรงนี้มีโซนบล็อกด้วยนะคะ บล็อกตัวต่อยักษ์ให้เด็กเล่นนะคะ เด็กเล่นบล็อกไหม ไม่เอา
何これ。
อ๋อ 見つけた
見つけた。
あ誰
ボルボル。これはニモだ。
เออ นี่หมอเนี่ยโซนนี้นะคะจะอยู่ได้สามสิบนาทีนะคะ จริงๆจะอยู่เกินก็จะต้องเสียเงินเพิ่มนะคะ เราก็เลยอยู่แค่สามสิบนาทีก็พอนะคะ ก็จ่ายไปสี่ coin นะคะ อ่าฉีดแอลกอฮอล์ฉีดแอลกอฮอล์ล้างมือครับ ล้างมืออ่าสบู่เดี๋ยวไปล้างอ่างตรงนี้ครับ ไปล้างอ่างตรงนี้ไปเก่งมากก็ก็ชิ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 ไอ้水止めてもういいよ
見上げないか。
สี่อันนะสี่อันนะ
ありがとう、よんまいです。
四枚ね、เด็กはい、あとは
じゃん。
あともう一枚ラストはい
あと、
はい、ありがとう。
อ่าเดี๋ยวเราขึ้นอันนี้กันนะคะเขาให้รอคิวก่อนไปต่อคิวเร็วไปยืนต่อคิวโทมัสอ๋อหอโทมัสเนี่ยมีควันด้วยควันอยู่ไหนเด็กควันควัน <laughs> โอ้ยเด็กดูตาสิตามันขยับเขยื้อนได้ด้วยดูตาสิเห็นไหมตามันเขยื้อนได้ไอเด็กโทมัสนี่ก็เลื่อนได้เหมือนกันนะไอเด็กดูตาโทมัสอะ
เอยากขึ้นไป
เดี๋ยวเราได้ขึ้นนะครับรอแป๊บหนึ่งก่อนนะเอริกชอบโทมัสไหมครับ
เพิ่ม
เดี๋ยวเราจะเข้าไปในนี้นะคะโซนนี้นะคะใช้ทั้งหมดสี่ coin ต่อคนนะคะแต่ว่าสองคนก็เลยเป็นแปด coin อันนี้นะคะชื่อโซนโทมัส Theater Train นะคะจะเป็นแบบว่าน่าจะเป็นดูหนังข้างในนะเขาห้ามถ่ายคลิปนะคะข้างในเขาห้ามถ่ายรูปข้างในนะคะเราก็รอคิวอยู่นะคะโซนนี้ popular มากเอกไปดูเพื่อนเล่นนะคะโซนแบบว่าตัก coffee ใส่รถนะคะเข้ามาแล้วนะคะข้างในนะคะ Train Theater นะคะตอนนี้รอเข้าไปดูอยู่นะคะเอกมาเบอร์สองเบอร์สองมาดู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 โซนจริงเลยเบอร์สองเบอร์สองนี่นะคะเมื่อกี้ขบวนรถไฟที่เราเข้ามานั่งนะคะโซน attraction ที่เขาไม่ให้ถ่ายรูปนะคะตรงนี้นะคะเออเราถ่ายจากข้างนอกได้แต่ตอนที่นั่งรถไฟเขาไม่ให้ถ่ายเพื่อความปลอดภัยนะคะอ๋อต่อไปจะเล่นอันนี้เหรอคะเจ้านี่เหรอคนนี้ซื้อเด้อถ้าจะมาเตะเนี่ยเอาเหรียญออกมาหยอดแล้วเอาเหรียญออกมาครับมาหยอดเลยใส่ได้ไหมอ่าอีกเหรียญหนึ่งครับ
เหรียญนึง
เก่งมากเย่โอเคเริ่มเลยโอ้โหเร็ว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 หมุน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 อ่ะคุณว้าวเร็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 วกำมาได้กำมาได้ดิกำมาได้เร็ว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 หันไปเลยหันไปเลยเร็วเร็วไม่ไม่ดับเลยดิเร็ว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 ดับทางนี้ด้วยดับทางนี้ด้วยทางนู้นด้วยยังไม่ดับทางนู้นทางนู้นทางนู้นไอเด็กทางนู้นยังไม่ดับทางนู้นมัวแต่มัวแต่กดแต่ทางนี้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 
เช็ค
แค่กดจิกดจิอ้าอาเจียเจียเจียอ๋อดับไฟดับไฟแล้วแล้วแล้วอ๋ออะไรจะโยกตัวขนาดนี้เด็กดู
だけ
อิโซเกะโอ้โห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 อินมากอ่ะเราดับไฟแล้วอีกข้างบนยังไม่ดับเลยตรงนั้นตรงนั้นไปนู่นแล้ว
ใครやろう。
โอ้ยใกล้จะได้โมอารีโอชิไม่ไม่ยอมเล่นอันนั้นเล่นอันนี้แทนแล้วกันเนาะอันนี้ใช้สาม coin นะคะสามเหรียญนะคะไอ้คอนจิโอเคพี่เขาเปลี่ยนหมวกให้อ่ะเอริก let's go let's go แล้ว let's let's go เย้ เอริกボタン押して。ボタン、ボタン押して。โอ้เปิ้ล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 シュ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 。あともう一周です。เอริกบ๊ายบายว้าว้าอันนี้ก็มีนะคะ เอริกบอกอันนี้เด็กไปแล้วนะคะ ไม่อยากเล่นนะคะ โอ้ยเด็กดูโซนนี้เป็นที่พักกินอาหารได้นะคะอ๋อดูสิดูสิเอริกดูนี่โทมัสเป็นรูปปั้นเลย อันนี้ก็มีนะคะ เป็นแบบว่าสินค้าของโทมัสนะคะ
แม่หิว
หิว ตรงนี้มันสั่งอะไรได้บ้างเนี่ย เมื่อก่อนตรงโซนนี้นะเขาจะสั่งแพนเค้กอะไรได้ แต่รู้สึกตอนนี้เขาปิดแล้วไม่มีแล้วอะนั่งพักได้เฉยๆนะคะ ตรงนี้นะคะ ไปเอริกปะโซนต่อไปโซนนี้นะคะ อันนี้ใช้สองเหรียญนะคะไอเอริกก้อย
じゃあにまいください。
นี่นี่
はい、ありがとう。さあ、どうぞ。
こっちだよエリこっち。
じゃあ、ここからだよ。
はい。
上手、
おー
できた。
おーあららららら。
あ、やったー。さあ、もう一回やってみよう。
あーเก่งมากยัตเตอร์ไว้ไกลไว้ไกล
オッケー、レッツゴー。さあ、次は誰に会えるかな。
ว้า โอ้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 あらเย
さあ、みーちゃん、ケンジに会えたのでシールゲットです。どうぞ。さあ、あとは遊んでくれたので、伏せて
้ 風船もらえた。
あ、どうぞ。
イエーイ、エリック、よかったね。
やったー、バイバイ。
見せて見せて。わー、すごい、トーマスだ。อันนี้นะคะของที่เอริกได้มานะคะ ของรางวัลนะคะ ได้สติกเกอร์กับลูกโป่งมาหนึ่งอันนะคะ ใช้ไปสอง coin よかったねเอริกすごいจังค่ะ ก่อนกลับนะคะ เรามาดูร้านขายของที่ระลึกกันนะคะ ตรงนี้นะคะก็เป็นกระจาปองนะคะของโทมัสนะคะ แล้วตรงนี้ก็เป็นร้านนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูร้านนี้กันนะคะ โห ของโทมัสเต็มเลย มีพัดลมด้วย มีปืน มีฟองสบู่ อันนี้เมื่อกี้เอริกซื้อไปนะคะ สองพันสามร้อย เยนนะคะ ตอนก่อนเข้าไปไอเด็กเข้าไปดูซิเข้าไปดูมีอะไรที่อยากได้ไหมคะขวดน้ำลายโทมัส อันนี้อะไรนี่ jelly drink อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งใจเย็นๆอย่าพึ่ง
เอาเอาค่ะ
ใจพึ่งใจเย็นๆเดี๋ยวค่อยเอาครับ อันนี้นะคะ เป็นกระดาษทิชชู่ลายโทมัสนะคะ น่ารักเชียว ข้างในมันจะเป็นลายอย่างนี้นะคะสามชิ้นราคา สี่ร้อยห้าสิบ เยนนะคะ ตรงนี้เป็นถุงเท้าลายโทมัสนะคะ น่ารักจังเลย แม่แม่น่าจะชอบนะคะ ราคา สี่ร้อยห้าสิบเก้า เยนนะคะ ตรงนี้มีเสื้อลายโทมัสด้วย ผ้าขนหนูก็มีอะไรอะไรเนี่ยเอริกมิเตเหมือนที่บ้านเลยอ่ะこれ一緒だねเอริกมีแล้ววันนี้ที่บ้านอิโชดาเนะอันนี้เป็นที่ทำแกงกะหรี่นะคะ ให้เป็นลายรถโทมัสนะคะ โอ้โหรถไฟโทมัสเต็มเลยเอริกดูดิรถไฟโทมัสเต็มเลยอ่ะเอริกดูผ้าขนหนูลายโทมัสอยากได้ไหมเนี่ย คุณแม่อยากได้ อันนี้ก็น่ารักดีอ่ะ เป็นแบบว่าแปะในห้องน้ำอะเนาะ
เอาวันนี้ครับ
อันนี้หรอนี่ใหญ่เบ้อเลยอ่ะ ถ้าซื้อป้าป่ารู้แน่เลยดิถ้าคุณแม่ซื้อป้าป่าว่าแน่ๆเลย
อันนี้เล็กๆจัง
อันนี้เล็กๆ อันนี้เล็กๆเหรอ อันนี้เป็นจิ๊กซอว์นี่แน่เนาะ จานน่ารักจังเลยอ่ะ จานข้าวโทมัสอ่ะ <laughs> เพลินเลยอ่ะ สนุกไหมคะ
สนุก
เอริกอันนี้เหมือนที่บ้านเราเลยอ่ะ
อันนี้
สบู่อาบน้ำเนี่ยสบู่อาบน้ำเหมือนที่บ้านเราเลยเนาะอิโซดาเนะ
มาこれ
อะไรคนเละอะไร
これ何？
อันนี้ฟองน้ำครับ
เอา
ปอนจิปอนจิเดี๋ยวนายก
อีกเรื่องหน่อยกันเลยอันนี้ซื้อได้ไหมครับ
ไม่ซื้อแล้วครับเอริกเยอะแล้วที่บ้านเรามีรถเยอะแล้ว วันนี้พามาเล่นแล้ว ไม่ซื้อแล้ว
เนี่ยเอ็งซื้อกีตาร์ได้ไหม
เอริกมีเงินไหมอ่ะ มีเหรอครับ มีเงินซื้อไหมครับ
มี
มีที่ไหนอ่ะ
ตรง
อันนี้เงินปลอมค่ะ ไม่ใช่เงินจริงค่ะ
ตอนนี้ไง
อยู่ตรงนี้เหรอครับ อ๋อไปจ่ายแล้วเขาจะรับไหมเนี่ย มันเป็นเงินปลอมเนี่ย ที่บ้านเรามีเยอะละหลายพันละวางนะครับ เอริกถ้าเอริกเป็นเด็กดีคุณแม่พามาใหม่แต่ถ้าเอริกดื้อนะจะเอานู่นเอานี่คุณแม่ไม่พามาแล้วนะ ไปวางครับปะแล้วเดี๋ยว
ไว้
เดี๋ยวเราไปข้างนอกกันละปะโอเค เก่งมาก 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 มาที่นี่นะคะเขามี kids menu เต็มไปหมดเลยนะคะ โอ้โห อันนี้นะ เป็นตัวอย่างนะคะ ทุกอย่างเป็นแบบเมนูเด็กหมดเลยนะคะ ของแต่ละร้านนะ บอกว่าแต่ละร้านเนี่ยมีเมนูเด็กอะไรบ้างนะคะ ดีเนาะสมัยเราเด็กๆไม่มีอะไรอย่างนี้เลยอ่ะ ฟินดูเห็นไหมมีเมนูเด็กของแต่ละร้านแบบ kid kid friendly นะคะ อ่า ฝั่งนู้นก็มีนี่ฝั่งตรงข้ามก็มีอันนี้เห็นไหมมีของแมคโดนัลล์สตาร์บัค
東
เพชรสึ
京ワールド
เกี๊ยวซ่าโอ้โห อันนี้ก็เป็นแบบจานเครื่องบินเนาะอันนี้ก็น่ากินเนาะ
東京ワールド還元
อันนี้ของเอ่อผู้มาสื่อนะคะ
カメル三面
เอริกสนุกไหมครับ
สนุกค่ะ
อยากมาอีกไหม
ทำไมอีกคะ
โอเค ถ้าเป็นเด็กดีคุณแม่พามาอีกนะคะ วันนี้เวลาของเราก็หมดแล้วนะคะโซเลได้ว่า
またね。
มาตาเน
ขอบคุณที่ดูผมครับ
<laughs> บ๊ายบาย
บ๊ายบายหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดสวัสดี
มึนตึบ สบายดีบ่
เออ ถ้าสมมติว่าถามว่าสบายดีบอจะต้องตอบว่า
ลาดีโบ
สบายดีค่ะ สบายดีค่ะ
สบายดี